ทีแฟนเพจนะครับมาเจอผมแดงเขมราฐนะครับวันนี้มาเจอกันวันพฤหัสบดีที่ 5 ตุลาคมนะครับก็จะมาวิเคราะห์วิจารณ์นะครับรายการศึกเพชรยินดีนะครับที่เวทีราชดำเนินนะครับ 2 for you 24ถ่ายทอดสดนะครับตอน 6 โมงตรงนะครับคู่ที่1นะครับเป็นการเจอกันของ สุวัสดิ์เล็กทีเด็ด99นะครับวันนี้เจอกับเมฆพยัคฆ์ปอประจันศรีนะครับสุวัสดิ์เล็กเจอกับเมฆพยัคฆ์นะครับคู่นี้ สุวัสดิ์เล็กเนี่ยมวยจากโคราชนะครับซ้อมทีเด็ด99นะครับผลงานไฟล่าสุดนะครับก็พลิกแพ้คะแนนเจ้าคาสิกมานะครับขณะที่คู่ชกนะครับ เมฆพยัคฆ์นะครับเมฆพยัคฆ์ก็มวยจากเพชรบูรณ์นะครับซ้อมกองทัพภาคที่3ที่ เพชรบูรณ์นะครับผลงานไฟล่าสุดก็มีชนะน็อกยกที่4นะครับเจ้าอิทธิพลนะครับคู่นี้ชอบไปที่สุวัสดิ์เล็กนะครับ สุวัสดิ์เล็กทีเด็ด99นะครับแล้วก็คู่ที่2นะครับมหาสมุทร AP กันสาบนะครับหรือว่า มหาสมุทรแปะมินบุรีมหาสมุทรหมูปิ้งหลอยจุงเบยตัวเดียวกันนะครับวันนี้เจอกับคุณสยามไฟเตอร์มวยไทยนะครับคู่นี้เคยเจอกันมานะครับมหาสมุทรเคยชนะมา มหาสมุทรก็ดีกรีแชมป์รอบปูนเสือครั้งที่19นะครับก็ มวยจากบุรีรัมย์นะครับซ้อมอยู่กับทีมงานพี่แป๊ะมินบุรีนะครับประเภทสูงยาวนะครับฝีมือดีครบเครื่องครับมีหมัดมีศอกอันตราย ผลงานนะครับไฟล่าสุดมีชนะเจ้าขุนสยามนะครับก่อนหน้านี้ก็แพ้น็อกยกที่3เจ้าเพชรสังวานไปขณะที่ขุนสยามนะครับก็มวยจากสกลนครนะครับ มวยขวานะครับสูงยาวเข่าแหลมนะครับ สูงยาวใกล้เคียงกันเลยนะครับคู่นี้ผลงานก็มีแพ้มหาสมุทรแล้วก็ไปชนะเพชรเจ้าพระยานะครับวันนี้ชอบ มหาสมุทรนะครับเคยชนะมาวันนี้น่าจะย้ำชัยชนะได้อีกครั้งนะครับ ส่วนคู่ที่3นะครับเป็นการป้องกันแชมป์รุ่นมินิฟลายเวท105ปอนด์นะครับ ฉลามชนนะครับเจอกับดอกไม้ไฟนะครับฉลามชนต่อน้ำหนักให้1ปอนด์นะครับ ฉลามชนเนี่ยผลงานนะครับมีชนะเด่นผาด่างนะครับก่อนหน้านี้ก็ชนะน็อกยกที่3เจ้าเพชรพนัสนะครับขณะที่ดอกไม้ไฟนะครับดอกไม้ไฟก็มวยจากอุบลนะครับผลงานไฟล่าสุดมี ชนะลาวสตาร์แล้วก็ไปชนะ ลาวสตาร์3ครั้งเลยนะครับแล้วก็ชนะนอกเจ้าบังไฟโก้นะครับสดเจอสดนะครับแต่ว่าวันนี้ยังชอบไปที่เจ้าฉลามชนนะครับส่วนคู่เอกนะครับ <coughs> เป็นการชิงแชมป์112 ปอนด์นะครับแวววาววังพรมนะครับเจอกับเจ้า แก่นอุบลพอหลักบุญนะครับแวววาวเจอกับแก่นอุบลนะครับ ก็แวววาวมา 113.6 ลดไป 1.6 นะครับมวยจากอุบลนะครับมวยซ้ายจังหวะฝีมือดีนะครับผลงานก็มี ชนะเจ้าดอกไม้ไฟนะครับก่อนหน้านี้ก็แพ้นาดากะเอวาสปอร์ตนักชกจากญี่ปุ่นขณะที่แก่นอุบลนะครับก็มวยจากอุบลเหมือนกันนะครับแต่ว่าไป ซ้อมพอหลักบุญนะครับซ้อมหนองเรือพอหลักบุญที่ขอนแก่นนะครับผลงานก็มีชนะกระดูกเหล็กนะครับแล้วก็ ชนะเจ้ากระดูกเหล็กแล้วก็แพ้แวววาวมานะครับคู่นี้เจอกันกี่ทีก็สนุกนะครับวันนี้ยังชอบไปที่เจ้าแวววาวนะครับแวววาวววังพรมนะครับส่วนช่วงที่2นะครับก็ถ่ายทอดสดทางเพจมวยเด็ด789นะครับคู่ที่1ก็พยัคฆ์ขาวนะครับวันนี้เจอกับเก่งเหนือนะครับพยัคฆ์ขาวเจอกับเก่งเหนือนะครับพยัคฆ์ขาวเนี่ยมาแทนเจ้าพีระชัยนะครับมาแทนแต่ว่ายังชอบไปที่เจ้าพยัคฆ์ขาวนะครับพยัคฆ์ขาวสอมังกรคอนกรีตนะครับแล้วก็คู่ที่2นะครับ ทาเครีสิทธิ์เจริญทรัพย์นะครับนักชกจากญี่ปุ่นนะครับเจอกับเพชรตะวัน ซ้อหน่อยชัยวัฒน์หีบทองนะครับก็ คู่นี้ชอบไปที่เจ้าทาคีรีนะครับนักชกจากญี่ปุ่นนะครับซ้อมอยู่กับทีมงานพี่บ่าววีนะครับเจริญทรัพย์เกียรติบ้านช่องนะครับ ส่วนคู่ที่ 3 ช่วงที่2นะครับอินทรีดำสิทธิพนมทองนะครับวันนี้เจอกับแสงตะวันมรัตนบัณฑิตนะครับคู่นี้ยกมาแทนด้วยกันทั้งคู่นะครับอินทรีดำเนี่ยมวยบุรีรัมย์นะครับผลงานชนะคมเฉินคมมา ขณะที่แสงตะวันนะครับแสงตะวันมวยจากระนองนะครับไฟล่าสุดก็ชนะเจ้าแสงเทียนจิ๋วมานะครับคู่นี้ชอบไปที่อินทรีดำนะครับอินทรีดำสิทธิพนมทองนะครับแล้วก็คู่เอกนะครับช่วงที่2นะครับยอดขุนศึกเจอกับเจ้าช้างเพื่อนแก้วนะครับยอดขุนศึกเจอกับช้างเพื่อนแก้วคู่นี้ ชกกัน133นะครับยอดขุนศึกก็มวยชุมพรนะครับผลงานมี ไฟล่าสุดนะครับชนะชามานาวมาขณะที่ช้างเพื่อนแก้วนะครับมวยจากหนองคายไฟล่าสุดก็ชนะเจ้านพเก้ามานะครับคู่นี้ชอบไปที่ยอดขุนศึกนะครับยอดขุนศึกพยัคฆ์คำพันธ์นะครับนี่คือมวยชอบของผมทั้งหมดวันนี้นะครับรายการศึกเพชรยินดีที่เวทีราชดำเนินนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ